สวัสดีค่ะสำหรับวันนี้นะคะเราจะมาแนะนำเกี่ยวกับเอกสารประกอบการจดทะเบียนสมรสนะคะ บุคคลที่มีอายุ ยี่สิบ ปีขึ้นไปนะคะ อยากจะจดทะเบียนสมรสนะคะ สามารถไปจดทะเบียนสมรสได้ทุกสำนักทะเบียนอำเภอเลยนะคะ แต่การจดทะเบียนสมรสก็จะมีเงื่อนไขอยู่หลายกรณีเช่นกันค่ะ เรามาพูดถึงกรณีแรกกันเลยนะคะ ก็คือคู่สมรสนะคะ ไม่เคยมีใครเคยจดทะเบียนสมรสกันมาก่อนนะคะ และยังไม่มีบุตรด้วยกันนะคะ หลักฐานประกอบก็จะมี หนึ่ง บัตรประจำตัวประชาชนของคู่สมรสทั้งคู่ค่ะ สอง พยานบุคคลจำนวนสองท่านนะคะ พยานต้องมีอายุ ยี่สิบ ปีขึ้นไปค่ะ พร้อมบัตรประจำตัวประชาชนค่ะ แค่นี้นะคะ ก็สามารถไปจดทะเบียนสมรสได้ทุกสำนักทะเบียนอำเภอแล้วนะคะ กรณีเพิ่มเติมนิดนึงค่ะ กรณีที่คู่สมรสฝ่ายหญิงนะคะ อยากจะเปลี่ยนคำนำหน้านาม หรืออยากจะเปลี่ยนนามสกุลนะคะ ไปใช้ตามคู่สมรสฝ่ายชายนะคะ การจดทะเบียนสมรสสามารถจดได้ทุกสำนักทะเบียนอำเภอค่ะ แต่การเปลี่ยนชื่อสกุลนะคะ จะต้องไปแก้ไขตามภูมิลำเนาของคู่สมรสฝ่ายหญิงเท่านั้นนะคะ เมื่อทำการเปลี่ยนเสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะ คู่สมรสฝ่ายหญิงก็จะต้องเปลี่ยนบัตรประจำตัวประชาชนค่ะ สำหรับกรณีที่สองนะคะ ก็คือชายหญิงทั้งคู่นะคะ หรือว่าคู่สมรสนะคะ ไม่เคยจดทะเบียนสมรสมาก่อนเลยนะคะ แต่ว่ามีบุตรด้วยกันแล้วนะคะ หลักฐานประกอบในการจดทะเบียนสมรสก็จะมีหนึ่งค่ะ บัตรประจำตัวของประชาชนของทั้งคู่นะคะ สอง สูติบัตรบุตรค่ะ สาม พยานบุคคลจำนวนสองท่านนะคะ พยานอายุ ยี่สิบ ปีขึ้นไปนะคะ และบัตรประจำตัวประชาชนพยานด้วยนะคะ และมีกรณีเพิ่มเติมอีกนิดหน่อยนะคะ ก็คือ หากคู่สมรสเคยเปลี่ยนชื่อตัวชื่อสกุลนะคะ ให้นำหลักฐานตัวนี้ไปด้วยนะคะ เพื่อที่ให้เจ้าหน้าที่เขาตรวจสอบว่าการเปลี่ยนชื่อตัวชื่อสกุลนั้นตรงกับสูติบัตรของบุตรหรือเปล่านะคะ แค่นี้นะคะก็สามารถไปจดทะเบียนสมรสได้ทุกสำนักทะเบียนอำเภอแล้วค่ะ และสำหรับวันนี้นะคะ เราขอจบคลิปวิดีโอไว้แต่เพียงเท่านี้นะคะ หวังเป็นอย่างยิ่งนะคะว่าวิดีโอนี้นะคะจะเป็นประโยชน์สำหรับผู้ที่ต้องการข้อมูลเพิ่มเติมในการจดทะเบียนสมรสนะคะ